บอกมันไม่ได้สักอย่าง ดมของหอมก็ไม่ได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนอนนู่นนี่นั่นโอ้โหเอ้า ไอ้บ้า ผมก็บอกแกว่าเออพอมาฟังของอาจารย์เอ้ามันไม่ต้องทำอะไรนี่ เราก็ใช้ชีวิตปกติเออ ทีนี้มันก็อึดอัดแน่นพอมาฟังผมที่มันแน่นๆอยู่อ่ะมันคลายออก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 ไอ้ที่มันยึดไว้อ่ะ เพราะว่าเป็นไฟฟังทำแบบนั้นมันสอนให้ ห้ามดมของหอมใช่ไหมเครื่องหอม อย่างเงี้ยห้ามนอนให้เพียรเยอะๆให้ทำกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันฝืนธรรมชาติ เออธรรมชาติเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยที่ต้องเป็นอย่างนั้น อ่าทีนี้พอพอเราจำสัญญาแบบผิดๆอ่ะมิจฉาทิฏฐิมามันก็มีมันไม่รู้มีทางออกใช่ไหมมันก็ต้องทำตามแบบนั้นเพราะอะไรเพราะมันเชื่อ เชื่อในหลวงปู่หลวงตาที่เขาออกจากบ้านจากเรือนไป เออเขาเรียกว่าพฤติกรรม ลอกเลียนแบบมันมีมาตั้งนานแล้ว อืมอุปทาน ก็อยากเป็นเหมือนเขาอยากจะพ้นทุกข์อยากจะอะไร นั่นแหละมันถูกสอนมาผิดๆมานานแล้ว แล้วทีนี้เราถึงสามารถที่จะทิ้งอะไรบางอย่าง ได้บางคนทิ้งสมบัติพัสถานทิ้งครอบครัวทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งผัว ทิ้งได้ทุกสิ่งนะไอ้สิ่งนี้หนีหนีจากโลก หนีจากโลกความจริง ทีนี้ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะไปเชื่ออย่างนั้นทีนี้พอเข้าไปปั๊บเนี่ยในโลกของวิญญาณเนี่ยมันมีกติกาเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้ อืม เห็นไหม เริ่มเอาเพราะมันเหลือแต่ตัวแล้วนี่ มันทิ้งทุกอย่างอ่ะมันก็เอาเริ่มเอาตัวมันไปทรมาน เออเพื่อจะให้ทุกข์เขาบอกไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม เออ ทำไมล่ะ พุทธเจ้ามันตีพวกมึงอ่ะหลงเห็นธรรมแบบไหนธรรมของพวกมึงอ่ะธรรมระยำอ่ะ พุทธเจ้าบอกว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมก็คือเวลามึงหิวข้าวมึงลองไม่ต้องกินดิ เออดูมันสิ มันจะมันจะรู้สึกทรมานไหมนั่นแหละทุกข์ เออ แล้วทีนี้มันทรมานไม่จบเพราะเราไม่กินใช่ไหมเราลองไปกินสิ เห็นไหม หาย นี่ไงเห็นความไม่เที่ยงของมันเอามันต้องกินนี่หว่า ร่างกายเนี่ยเอาถ้าเราไปทรมานสมมติ มันดมของหอมเนี่ยอยู่ดีมันมีสดชื่นใช่ไหมกำลังใจอ่ะ ดมไม่ได้ นึกออกไหมฮะดมไม่ได้ก็ต้องไปดมของเหม็นมันมีของเหม็นกับของหอมอะแค่นั้นแหละแล้ว ถ้าเราลองลองไปดมของเหม็นมันก็ ทุกข์ไหม
อ้วกแตก
เออ นี่ไงพระเจ้าชี้ให้เห็นแบบนี้ เออคือไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นสุขไม่เห็นธรรม ทำคู่เนี่ยคุณจะไปเอาปฏิเสธสิ่งเดียวมันไม่ได้ไงมันก็เอาตัวเองไปทรมานทีเนี้ย เพราะเชื่อแบบสิ่งเดียวสุดโต่งอ่ะ คือสุขกับทุกข์มันเป็นของคู่กันตามเหตุปัจจัย ดอกไม้มันหอมนี่จะทำให้มันเหม็นได้ไหมเวลาเราดมมันหอมน่ะ เราจะมโนยังไงมันก็หอมเพราะจมูกมันไม่มโนตาม กลิ่นน่ะ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทางความคิดได้ไง เหม็นเราทำให้มันหอมไม่ได้มันเป็นเหตุปัจจัยที่มันมีลักษณะเฉพาะตัวของมันอย่างนั้น เออพอเราถอยออกไปไกลๆหน่อยมันก็หายหอมแล้วหายเหม็นแล้วแค่นั้นเองคือความไม่เที่ยงของมัน เออ คนน่ะมันไม่เข้าใจเรื่องธรรมะ ก็เลยเอาตัวตนไปทำ นึกออกไหมฮะแสวงหาหลงอยู่ในอวิชชา ตัณหาอุปทานอยู่ภายใต้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์จะปฏิเสธอารมณ์แบบทางโลก อืมเพื่อจะไปยึดเอาสมาธิ ปล่อยละวางละวางอะไรอ่ะ วางอะไรอ่ะ ฮะ เออเวลาหิวข้าวมันวางได้ไหมล่ะ อืม แล้วเวลาอิ่มเนี่ยมันวาง มันจะหิวได้ไหมล่ะมันก็ไม่หิวไม่ได้ทำให้มันหิวได้ไหมล่ะเวลามันอิ่มอ่ะทำยังไงก็เปลี่ยนแปลงสัจธรรมข้อนี้ไม่ได้นะฮะเนี่ยปัจจตัง พุทธเจ้าสอนเรื่องแค่นี้ มันต้องเอาตัวตนไปทำอะไรอ่ะ อืม เราเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ไหมเรามีแต่คิดปรุงแต่งว่าเออทำยังไงฉันจะ หายทุกข์ทำยังไงฉันจะแต่เวลาเราหิวเรากลับฉลาดเรากลับไปกินข้าวไม่เคยถามตัวเองทำยังไงเราจะพ้นจากความอิ่มความหิวได้วะ เออ กลับไม่ทำแต่มีความฉลาดในการใช้ชีวิตอยู่นะหิวแม่งเสือกไปกินใช่ไหม เออ ถูกไหมล่ะ เออ นี่คือความจริงของชีวิตไง เรากำลังหาอะไรที่มันเหนือชีวิต มันไม่มีอะไรเหนือชีวิตมีเหนือชีวิตคือตายไง อืม ทุกคนเกิดมาก็ดิ้นรน เพื่อปากท้องของตัวเองก่อนพอมีสิ่งรับผิดชอบเราเป็นผู้นำเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราก็ต้องทำตามหน้าที่ก็ต้องดิ้นรนเลี้ยง คนในครอบครัวบริวารสิ่งที่เรารับผิดชอบนี่คือวิถีของมนุษย์เลยนะ วิถีของชีวิตคนเลยนะถ้าใครทำอย่างนี้ไม่ได้ถือว่าคุณเป็นมนุษย์ที่เกิดมาเสียชาตินะฮะคุณไม่มีความสามารถในความเป็นมนุษย์ของคุณคุณต้องรู้จักหน้าที่ของคุณ แค่นั้นเองทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ ภรรยาก็ต้องดูแลสามี สามีทำงาน เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ อ่า ถูกไหมฮะเออสามีทำงานภรรยาทำงานเราก็ต้องจ้างแม่บ้านมา ดูแลเราอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นตาม ตามเหตุปัจจัยเอา เออ ทุกคนก็ต้องให้เกียรติกันอยู่ด้วยกันรักกัน อืมสิ่งดีๆก็ มันถึงชีวิตมันถึงจะไปรอด อ่ามันถึงจะมีความสุข นะฮะแต่มันก็มีสุขเนี่ยมันไม่ได้สุขตลอดหรอกมันก็ต้องมีความทุกข์มันก็ต้องมีความยุ่งยากลำบากใจในการครองเรือนก็มีเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกพุทธเจ้ายังไม่สมบูรณ์แบบเลยขนาดเขาป้อนให้ขนาดนั้นนะอะ อะไรเขาก็สรรหาหมดท่านก็ยังออกแสวงหาเลย หาความจริงของชีวิตเพราะสุขมาจนหมดแล้วอะ เออแต่ยังไม่เห็นทุกข์ไง แต่ก็เคยเห็นเคยรู้ว่าตอนเทวทัตยิงนกใช่ไหมแล้วนกตกลงมาพระองค์ไปจับมันสงสารมันน่าทุกข์พระองค์น้ำตาไหล ขึ้นมาร้องไห้เกิดความเสียใจแต่เพราะด้วยวัยเด็ก มันไม่ได้คิดอะไรเยอะ มันยังไม่ถึงเวลา พอวันหนึ่งพระองค์อ่ะมีแต่ความสุขในวัง อยากออกไปเที่ยวนอกวังบ้าง เพราะมันเป็นกฎตายตัวห้ามนะต้องแอบไปเที่ยวนะเพราะว่าทุกคนจะห้ามหมดเลย เพราะว่าเขากลัวพุทธเจ้าไปบวช พุทธเจ้าก็ออกไปเที่ยวนอกวังก็เห็นคนเห็นเด็กทารก ร้องแดงๆอยู่ เออเพราะเขาปิดพุทธเจ้าหมดเลย เอ่อเห็น เอ่อคนเกิดนะเห็นเกิดเห็นแก่เห็นเจ็บเห็นตายพระองค์ก็สงสัยไปหมดแล้วถาม เพราะพระองค์ไม่รู้จักไง อายุสามสิบปีไม่เคยรู้จักเรื่องแบบนี้เลยใช่ไหมเอ้ามันมีเรื่องแบบนี้นะก็เกิด ความสงสัยไง เออ เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย เป็นจุดแรกเลยที่พระเจ้าท่านออกแสวงหาโมกขธรรมนะอยากจะพ้นอยากจะหนีจากสิ่งเหล่านี้สี่อย่างเนี่ย เกิดแก่เจ็บตาย นั่นแหละ คือเป็นความคิดแวบแรกที่ทำให้พระองค์อ่ะทิ้งราชสมบัติทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวเห็นไหมเพราะความ หลงผิด นะฮะคือมัน มันไม่มีใครมาสอนนะไม่มีผู้มีปัญญาเหมือนอาจารย์วิทย์มานั่งเล่าเนี่ยอ่ะ ก็เลยต้องออก ออกผนวด เออ แต่เขาจะเรียกว่าบวชหรืออะไรก็ตามแต่พระองค์ออกจาก ออกจากวังอ่ะแล้วก็ทำตัวให้มอซอ นึกออกไหมฮะเพราะเป็นลูกกษัตริย์เนี่ยของสวยงามก็ต้องสละออก ก็คือความคิดมันพาไป นะความเชื่อ มันมีอุปทานในจิตอ่ะ ก็ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์ผู้ที่จะทำให้เราพ้นจากอย่างนี้ใช่ไหม เพราะเรายัง ลังเลสงสัยอยู่ไง สังโยชน์ไง อืม นั่นแหละพระองค์ก็ถึงออกแสวงหาก็ไปเจออุทกดาบส อาราธดาบสใช่ไหมก็เห็นเขาเงียบขรึมเขาสรุปสำรวมเหมือนไม่ค่อยทุกข์ผ่องใสเพราะว่านั่งทำสมาธิทำฌาน อืมก็อ้าว น่าจะเป็นอาจารย์เรา ก็ ไปสมัครตัวเป็นศิษย์ ด้วย อ่าพระองค์สะสมสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว การทำสมาธิการทำอะไรพอไปทำแป๊บเดียวมันก็ ทำได้หมดอะ แต่มันก็ไม่หมดสงสัยมันก็ยังไม่ใช่เพราะคำตอบก็คือกูจะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ยังไง นี่ไงมันคาอยู่ในใจอ่ะ นี่ไง วิจิตอิจฉา ใช่ไหมฮะเพราะอะไรเพราะอวิชชาเป็นตัวกั้นเพราะความไม่รู้ ว่า ทุกอย่างมันเป็นของมันอย่างนั้นอ่ะเพราะพระองค์ยังไม่ถึงที่สุดไงก็อยู่ในเลเวลของสังโยชน์อยู่ เพราะอะไรเพราะรู้ว่า พอไปรู้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายมานะไง เกิดความรู้เรื่องพวกนี้ขึ้นมาก็อยากออกจากมันไงฟุ้งซ่านไงทีเนี้ยอุทธัจจะไง ก็ไหลลงมาการทำสมาธิไง เออทำไงก็เพื่อละวางความโกรธ วางการราคะปฏิฆะไง เออ ถือศีลไงรักษาใจให้บริสุทธิ์ไง เออไม่ให้การราคะปฏิฆะเข้ามาครอบงำ เออไม่ให้จิตมันคิดก็ฟุ้งซ่านไงก็ทำสมาธิระงับไว้เออแค่นั้นเอง เนี่ยก็ติดข้องอยู่ในนั้น อืมเพราะความไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่ฟุ้งซ่านจะออกจากวังเหรอ จนวันหนึ่งมาเจอความจริงนั่นแหละก็เหมือนพวกคุณทั้งหลายอ่ะที่มาหาผมอ่ะ อยากหาที่สุดแห่งธรรม อืมเราจะ จบภพชาติได้ยังไงแล้วจะพ้นจากความทุกข์ พ้นจากความสงสัยนี่ได้ไงถูกไหมฮะที่ออกแสวงหา เพราะว่าข้างในมันบีบคั้นมันเรียกร้องมันมันมันมีเราไงมันเชื่อว่ายังมีเราอยู่ อืมมันรู้อยู่ รู้ว่ายังมีเราอยู่ก็อุทธัจจะไอ้มานะไงมันรู้แล้วอ่ะมันรู้ว่านี่คือเราอ่ะรู้ตั้งแต่วันแรกที่เราจำชื่อเราอะเนี่ยเรียกชื่อฉัน อืม เรียกอย่างอื่นไม่ได้มันไม่ใช่เพราะฉันชื่อแบบนี้เนี่ย นั่นแหละเรายึดมั่นถือมั่นตั้งแต่สมมุติครั้งแรกเลย อ่าสัญญาตัวแรกเลย แล้วมันก็ก่อตัวความเป็นตัวตนการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณเกิดอวิชชาตัณหาขึ้นมาอุปทานครอบงำไปเรื่อยจนเป็นตัวตนจริงๆทำไมเวลาคนอายุเยอะๆแล้วมันโกรธนานจังวะ ทำไมแม่งเด็กแป๊บเดียว เออเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวก็หายละ
เออเพราะทุกอย่างการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณมันยังไม่สมบูรณ์มันยังเล็กอยู่ยังน้อยอยู่อุปทานก็น้อยมันเปลี่ยนอารมณ์ได้ตลอดเด็ก อืมเพราะมันไม่จำอะไรเยอะไม่ฝัง เออมันยังไม่รู้จักอะไรเยอะเนี่ย มันไม่รู้ว่ามันโกรธด้วยอ่ะ อืมมันก็ไปตามอารมณ์มันแค่นั้นเองผู้ใหญ่มันรู้จักแล้วไง เออ ก็เก็บความทุกข์ไว้เป็นสัญญากรรม พอไม่สมใจอยากก็เป็นทุกข์แค่นั้นแหละกระบวนการตัวตนมันเกิดขึ้นตรงเนี้ยความเป็นเรา เราถอยไม่สุดหยุดไม่เป็นเห็นไม่ได้ว่าเฮ้ยก่อนหน้านั้นน่ะมันไม่มีตัวตนไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทานมันไม่ได้เกิดตลอด ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาตลอดพุทธเจ้าถึงบอกพูดเรื่องช่องว่างในที่แคบ นะฮะ เออแต่ไม่ได้ไปเพ่งเอาความว่างนั้นไปยึดเอา เออพระองค์กำลังอุปมาว่าเฮ้ยก่อนที่จะเกิดน่ะ นั่นแหละ มันพ้นไป
หนาวมาก
แต่พวกมึงไม่มีวันที่จะ เห็นตรงนี้ได้ถ้ามึงยังถอยไม่สุดอืม ต้องเจออาจารย์วิทย์อย่างเดียว กะอาจารย์กะ กะเจ๊เจ๊อะไรนะ
หลวงเจ๊
หลวงเจ๊
เจ๊
เจ๊จิ๊บอืม
หลวงเจ๊
อืม นั่นแหละฮะ เราเชื่อไปหมดนะอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็เราก็เชื่อว่าเรา ปฏิเสธกับ ยึดมั่นแค่นั้นเนี่ย ถูกไหมมันมีอยู่แค่นั้นแหละชีวิตอ่ะ พอใจกับไม่พอใจอ่ะแล้วก็เฉยๆเมื่อพอใจไม่มีไม่พอใจไม่มีเพราะไม่มีหมดเหตุปัจจัย มันก็ดับไปมันก็วางเฉยเป็นตามธรรมชาติแต่เราไม่เคยเห็นถึงเนื้อในของมันหรอก อืม เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงเห็นสภาวะการวางเฉยได้จริงๆมันมีแต่ไปรู้รู้เฉยๆรู้เฉยๆก็คือทำสมาธิไง ใช่ไหมล่ะ รู้เฉยๆไม่ยินดียินร้ายกูถีบสักทีเนี่ยเดี๋ยวมันก็ยินดียินร้ายเอง
มีกูรู้อยู่
อืม
อาจารย์คะที่อาจารย์พูดว่าสภาวะในที่ไอ้คับแคบนี่ก็คือสภาวะก่อนที่จะคิด คือรู้คือรู้ก่อน
มันต้องเห็นแจ้ง
ใช่
เออ ไอ้นั่นตัววิญญาณมันเกิดตรงนั้นแหละมโนวิญญาณน่ะที่มันรู้นั่นแหละ
ค่ะ
เออไอ้ตัวนั้นแหละเราปลดปล่อยมันไม่ได้เรายังไม่เห็นธรรม มันต้องเห็นไง เหมือนเราดูทีวีเนี่ยเรารู้ตัวละครตัวละครไม่ใช่เรา เราเห็น เออ พอเราเห็นเราจะเกิดการร่วมเข้าไปเป็นเล่นละครกับเขาเกิดความรู้สึกเราเห็น
อ่าฮะ
อืมนั่นแหละ เออเพราะก่อนหน้ายังไม่มีตัวละครยังไม่มีความรู้สึกมันยังไม่มี
ค่ะ
มันต้องมีการกระทบก่อนถูกไหมฮะเออเดี๋ยวแม่งพูดตรงนี้เชิงลึกเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งเอาไปก๊อปปี้กูอีพวกชาติหมา